สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เราอยู่ภายในงาน Motor Show 2020 นะครับ เราอยู่ภายในบูธของ SMB ทรัพย์สมบูรณ์ยานยนต์นะครับ ปีนี้ครับทรัพย์สมบูรณ์ยานยนต์ร่วมกับ PP Super Wheel นะครับ ได้มาเปิดบูธนะครับที่ D Dock นะครับ 10 นะครับ หรือจะไม่ง่ายครับ เสาที่ 5H นะครับ ซึ่งภายในงานเนี่ยเรามีสินค้าใหม่ๆนะครับของ PP Super Wheel ไม่เป็นล้อแม็กนะครับ จะเป็นคอสจะเป็นนายย่าโมเดลใหม่ๆ สวยๆนะครับ ไม่เป็นยางรถยนต์มากมายนะครับ ภายในงานเนี่ยเรามีโปรโมชั่นนะครับโดนๆให้ดังนี้นะครับ แม็กพร้อมยางลดสูงสุด 50%นะครับ แล้วก็ผ่อน 0%นานสูงสุด 20 เดือนนะครับ หรือใครสนใจนะครับยางรถยนต์นะครับ เรามีโปรโมชั่นซื้อ 4 จ่าย 3 รับผ่อน 0%นานสูงสุด 10 เดือนนะครับ หรือล้อแม็กเนี่ยเรามีโปรโมชั่นแคมเปญไม่ว่าเป็น 4 จ่าย 3 4 จ่าย 2 นะครับ หรือผ้าเบรกเบนดิกนะครับ ทุกรุ่นนะครับลด 25%ฟรีติดตั้งนะครับ แล้วมันเครื่องโททานนะครับลด 25%นะครับฟรีค่าติดตั้ง แล้วก็โช้คนะครับโคเฟนเดอร์ผ่อน 0% 15 งวดนะครับ ก็สามารถมาเลือกใช้นะครับล้อแม็กยางรถยนต์ แล้วก็accessory อื่นๆนะครับจาก PP Super Wheel และทรัพย์สมบูรณ์ยานยนต์นะครับทรัพย์สมบูรณ์ยานยนต์เราก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ เรามีบริการทั้ง 10 สาขานะครับ ด้วยประสบการณ์กว่า 23 ปีนะครับ ช่างเรามีทักษะนะครับ สามารถแวะมาเยี่ยมชมสินค้าภายในงาน แล้วก็ขอคำปรึกษาได้ว่าขับรถสไตล์ไหน ต้องเลือกล้อแม็กแบบไหน ยางประเภทไหนยังไงนะครับ ก็งาน Motor Show นะครับ 2020 เนี่ย มีตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 26 กรกฎาคม 63 นี้นะครับ ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ เราอยู่ที่ Challenger 1 นะครับ เสาที่ H5 จำง่ายๆนะครับ พบกันภายในงานนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ